เทศบาลตำบลทับมาร่วมกับโรงพยาบาลระยองจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้เกี่ยวกับโรควิกฤตฉุกเฉินและการเข้าถึง หนึ่งหกหกเก้า ในสถานที่ชุมชน เมื่อเร็วๆนี้นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่เทศบาลอสมเข้าร่วมโครงการมีนายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้โรควิกฤตฉุกเฉินและการเข้าถึง หนึ่งหกหกเก้า ในสถานที่ชุมชนจังหวัดระยองโดยมีนายแพทย์ภูสิทธิ์ทรัพย์สมพลผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีความรู้ระบบการแพทย์ฉุกเฉินและโรควิกฤตฉุกเฉินมีทักษะและความชำนาญในการดูแลผู้บาดเจ็บและผู้ป่วยก่อนถึงโรงพยาบาลได้ภายในงานการอบรมครั้งนี้แบ่งเป็นสองช่วงประกอบด้วยกิจกรรมที่หนึ่งบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อโรควิกฤตฉุกเฉินต่างๆและการเข้าถึง หนึ่งหกหกเก้า การป้องกันอุบัติเหตุและการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุแนะนำอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนนกิจกรรมแบ่งเป็นการทำ ซี พี อาร์ และการใช้ เอ อี ดี ในห้องประชุมชั้น ห้า อเนกประสงค์เทศบาลตำบลทับมากิจกรรมที่สองแบ่งเป็นกลุ่ม ห้า ฐานประกอบด้วยฐานที่หนึ่งโรคฉุกเฉินและหมายเลข หนึ่งหกหกเก้า ฐานที่สอง สโตรกฐานที่สาม ซี พี อาร์ ฐานที่สี่ เอส ที อี เอ็ม ไอ ฐานที่ห้า อุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุในการอบรมครั้งนี้มีการมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ผ่านการอบรมวิทยากรโดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองทีมโรงพยาบาลระยองโรงพยาบาลเอกชนและทีมพรบกลางมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยทีมอาสากู้ชีพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านประชาชนผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทับมาเจ้าหน้าที่เทศบาลน้ำคอกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนณเทศบาลตำบลทับมา
ต้องรีบนะครับ ถ้าโรค การอบรมครั้งนี้นะครับ ก็คงจะทำให้ ผู้ประสบเหตุนะครับ คือถ้าถ้าดูตามที่รายงานมาว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะปลอดภัยในการไปช่วยคนอื่นนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราโอ๊ยอยากช่วยแต่ไปช่วยเสร็จปุ๊บเราได้รับผลกระทบจากการช่วยเหลือด้วย
การให้ความรู้โรค วิกฤตฉุกเฉินและการเข้าถึง หนึ่งหกหกเก้า ในสถานที่ชุมชนจังหวัดระยองนะครับ